อะไรอะเป็นสาวลาวไม่เคยไปหลวงพระบางพี่ไปประมาณปีละสองสามครั้งอะ โอ้เก่งจังเลยสาวเวียงจันทน์เอาขี้โคลนทาเออเออผู้สาวลาวนี่
เอา
หนึ่ง
สอง
สามสวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปยังวังเวียงนะครับ แต่ว่าเมืองเฟืองนี่น่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตกตลอดเขาบอกว่าน้ำเนี่ยหลายแล้วก็อาจจะยังไม่ถึงโมเมนต์ที่ว่าจะต้องไปเที่ยว แถมที่พักยังเต็มเลยนะครับ ผมก็เลยบอกกับสาวนำทางว่าไม่เป็นไร วังเวียงต้องได้ไปหลวงพระบางต้องได้เจอ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้ผมก็จะต้องเดินทางไปวังเวียงนะครับ แล้วก็เส้นทางที่ผมจะเดินทางไปก็คือเส้นทางที่เป็นทางด่วนนะครับ อยู่ตรงนู้นด้านหน้านะครับ คือทางด่วนเส้นทางที่เขาบอกว่าไปวังเวียงเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางด่วนกันนะครับ แล้วก็น้องเขาก็จะรออยู่ตรงด้านหน้าแล้วนะครับ เวียงจันทร์สองกิโลเมตรทำไมเขียนว่าไปทางนู้น อ้าว
เจอแล้ว
นางงาม สบายดี
สวัสดี
เออ สวยมากเลย
ขอบใจ
ปกติสวยทุกวันไหม
บอสวยแต่มือเดียวนี่แหละ
<laughs> วันนี้คือจะพาไปไหนตกลง
อ่าจะพาไปวังเวียงเนาะเพราะว่าอันได้ยินข่าวว่าเมืองเฟืองเขาจะเต็ม
อะไรเต็ม
แมนแล้ว
ซุปเต็ม
แมนที่พักเต็มแล้วก็อัน
<laughs>
คิดว่าน้ำจะหลายแล้วก็น้ำบ่งามหั้นนะ
อ๋อ
ด้วย
ได้ข่าวมาอย่างนั้นเหมือนกัน
ด้วย
แล้วแผนก็คือไปไหนอะตกลง
เขาจะไปวังเวียง
ครับวังเวียงเนาะ
โดย โดย
ที่เดียว
แล้วก็น่าจะไปต่อหลวงพระบาง
เคยเคยไปหรือยังหลวงพระบาง
บ่บ่เคยไปเคยไปทางวังเวียง
อะไรอะเป็นสาวลาวไม่เคยไปหลวงพระบาง พี่ไปประมาณ ปีละสองสามครั้งอะ
แม่นบ่เพราะว่าบ่ค่อยมักเที่ยว
เออ เออแล้วทุกวันนี้มันเป็นสาวหลวงพระบางใช่ไหมหรือว่าแฟนไม่ให้ไป
ว้ายบ่มีโสด
<laughs> โสดโสดสนิทไหม
สนิท
อย่างนี้ไปกับพี่ได้ เดี๋ยวให้อยู่นานๆ
ได้
แล้วอยู่ได้กี่วันน่ะ
ประมาณสองสามมื้อ
อ้าวทำไมอยู่น้อยจังอะลูกโทรตาม
เพราะว่าอันลางานมันสำคัญเด้
อ๋อนึกว่าลูกโทรตาม
แม่น โอ้ยบ่มี
<laughs> ได้ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางไปกับเอี้ยงก็คือจากอ่าที่ว่าจะไปเมืองเฟืองไปวังเวียงก่อน
โดย
แล้วก็เดี๋ยวเลยไปหลวงพระบางแต่ว่าขากลับอ่ะเอี้ยงก็จะได้นั่งรถไฟกลับก็ได้รถไฟความเร็วสูง
โดย ได้ได้
แต่ว่าพี่ยังไม่เคยนั่งหรือมีอีกอย่างหนึ่งเอี้ยงขับรถกลับแล้วพี่นั่งรถไฟไปก่อนเอายังไงดี
จิจิฮอดใส่เนาะคันขับรถนี่
กลับถูกไหมเคยนั่งรถไฟยัง
บ่บ่บ่เคย
ไม่เคยอ๋อไม่เคยกลับด้วย ยังไงวะเนี่ยแล้วนี้ถ้าเกิดหลงพี่จะทำยังไงอ่ะ
บ่ฮู้คือกันอันนี้ต้องพาเบิ่ง
เออได้เผื่อไปเจอหนุ่มๆหล่อบนรถไฟแล้วก็นั่งเลยป้ายไม่ได้นะ
ไปไปเลย
<laughs> ไปเลยไม่กลับนะอ่างั้นงั้นเดี๋ยวไปดีกว่าตอนนี้ก็คือตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงนะ
โดย
เผื่อมีปั๊มน้ำมันไปแวะกินข้าวก่อนก็ได้
โอเค
ตามนั้นครับเดินทางนะครับไปดีกว่า สถานีเก็บเงินนครหลวงเวียงจันทร์นะครับป้ายมีบอกเลยชัดเจน เก็บเงินปลายทางใช่ไหมครับ
กรุณาขับบัตร ขอให้ท่านเดินทางด้วยของ
เก็บเงินปลายทาง
เข้าใจเลยประมาณสักกีบ
บัตร
อันนี้ก็ไม่รู้ขึ้นกับระยะทาง
โอ
อ๋อครับได้ได้ได้เดี๋ยวขอบใจไรเดอร์
้ ขอบใจเด้อ
เออ กดบัตรด้วยอ่ะ ขันหลักต่อคิวนานแล้วก็ไปเก็บเงินปลายทางคล้ายๆทางประเทศไทยแต่คันนี้คือน่าจะวิ่งวิ่งได้ถึงหลวงพระบางป่ะไม่รู้อ่ะแต่ว่าวังเวียงนี่ก็คือถึงนะตามป้ายเดี๋ยวมารอเช็คเงินครับว่าเท่าไหร่นะครับตามระยะทาง
โอ้
คาด belt ด้วยจ้ะสาวสวย ไปนะเดี๋ยวเดินทางนะครับ โอ้นี่นี่นี่ความเร็วความเร็ว ร้อยยี่สิบร้อยร้อยแสดงว่ารถรถ รถเก่งรถเนี่ยอย่างที่เราขับเนี่ยวิ่งได้ถึงร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าวิ่งได้สบายๆเลยน่าจะเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วขับง่ายๆเลยคราวนี้นะเป็นไปตาม step เหมือนเหมือนกับประเทศไทย คราวนี้ดีนะเดี๋ยวจะเหาะแล้วนะ เตรียมตัวเหาะนะครับตอนนี้เรากำลังจะมุดอุโมงค์ในลาวครั้งแรกครับซึ่งเป็นอุโมงค์มิตรภาพลาวจีนนี่โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องอย่างยิ่งเลยดู ครั้งแรกครับนู่นแต่ว่าเป็นอุโมงค์สั้นๆนะครับในลาวนี่มีการเจาะอุโมงค์แล้วแต่ว่าในไทยนี่ยังนะ โอ้แล้วมีกล้องวงจรปิดครับในอุโมงค์เห็นไหม
ตึ๊บเลย
ไฟเปิดอัตโนมัติครับนี่
บ่ได้เปิด
พี่เปิดไง ถ้ากลางคืนนี่เขาน่าจะเปิดอยู่ เห็นอยู่เนาะ ไปไวๆเนาะเดี๋ยวคนดูกลัว
เดี๋ยวพี่ลอก
<laughs> ผีไม่หลอกหรอกพี่แอนแน่เนี่ยจะหลอก แต่ปกติพี่แอนแน่โดนเด็กหลอกบ่อย <laughs> แต่พอดีเอี้ยงเท่าแล้วก็ไม่เป็นไรนะ
แม่น
คนเท่าไม่หลอกคนเท่า <laughs> หรือหรือไงเอี้ยงชอบหลอกเด็ก
อืม
เออน่ะอ้าว
ลอกแต่ผู้เฒ่า
แต่หลอกแต่ผู้เท่านั่นแหละ
แม่นผู้เฒ่าลอกง่าย
เอาแล้ววะเตรียมตัวโดนโดนโดนหลอกแล้วโอ้ย หมอกงามแหงอีกแล้วดูนู่นน่ะ
คุณนะ
สวยสวยสวย เมื่อยห้ามขับแต่ว่าจะถึงอยู่แล้วโอ้โหดูวิวข้างหน้าครับคือภูเขาหิน ที่อยู่ในเขตเมืองวังเวียงนะครับดู หมอกลอยเหนือภูเขาแล้วนะครับแล้วก็เห็นเมืองเล็กๆอยู่ตรงด้านหน้าแล้วครับ โซนนี้น่าจะเป็นโซนที่เข้าใกล้กับตรงบริเวณโซนที่เป็นด่านเก็บเงินครับดูวิวโอ้โหอลังการงานสร้างมาก ตรงนี้คาดการณ์ว่าภูเขาตรงนี้จะโดนตัดไปนะครับเนี่ยเพราะว่ามีภูเขาขนาบข้างเห็นไหม ถ้าแหลมๆครับนี่ โอ้โหดูวิว
อุ้ยบอลลูน
มีบอลลูนด้วยนี่ ตามรถตามท้ายนะมอแต่มอบอลลูน
<laughs>
โอ้ใหญ่โพด
สิไปตกใส่เนาะ
ไม่ตกสิ
<laughs>
เขาก็ลอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเขาดึงไว้เนี่ยเนี่ย
แม่นบ่ โอ้ยงาม
งามงามงามอ๋อ
ไอเน่เคยขึ้นบ่
ไม่เคยขึ้นอะบอลลูน
เคยบ่ ลองบ่ลองบ่มื้อนี้
เป็นหมื่น
<laughs> อุ้ยงามเลยดิเห็นบ่
งามแหงงามแหง
สวย
สวยสวยหลายสวยหลาย เนี่ยนี่กำลังขึ้นโอ้นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะ
นี่ยังอีกอีกหน่วยหนึงกำลังขึ้น
โอ้เนี่ยเป็นของเขาขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูดิต้องใช้คนกี่คนเนี่ยไม่ได้ขึ้นทีละบาทสองบาทนะ
อ๋อ
ขอโทษขอโทษ ว้าว ต้องเที่ยวหลายว่ะ
งามงามเฮงงามเฮง
เออ นะครับเดี๋ยวเดินทางก่อนเข้าวังเวียงแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์ที่ด่านเก็บเงินนะครับทุกคนเข้าทางวังเวียงแล้วนะครับแต่ว่าเส้นทางที่ไปหลวงพระบางนี่คือเขาทำป้ายไว้เผื่ออนาคตนะครับเพราะว่าทางยังไม่มีคาดการไว้นะครับ ก็ฮอดแล้วนะสุดปลายทางที่วังเวียงครับเส้นทางด่วนเส้นทางนี้ณเวลานี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอากี้บอกว่าเท่าไหร่แสนใช่ไหมดูดูป้ายข้างหน้าเท่าไหร่
แสนแสนเท่าไหร่อันนั้น แสนกีบบ่
อ่ะเดี๋ยวลุ้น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 ว่าเท่าไหร่ แสนหมื่นหกว่ะแสนหกว่ะ
โอ้
เท่าไหร่เอ้ย
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเอี้ยนี่ถูกหวยว่ะเอี้ยเดาถูกว่ะ
โอ้
เอี้ยบอกว่าแสนหนึ่ง
เอาเอาเงินทอน
แสนพอดีด้วยดอก
ใส่ พอดีแสนหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งออกลอตเตอรี่เลยเราเราคิดว่าไม่ถึงใจไหลเด้อดูปี้หน่อยดูปี้หน่อย
เข้าใจ นี่เนาะ
นี่ปี้ดูปี้
ทางด่วนลาวจีน
เออแสนหนึ่งว่ะ
หนึ่งแสนกีบ
โอเค
แมน
ถั่วต้มเอี้ยงนี่เคยมาเอี้ยงรู้ว่ะตัวจริงว่ะ
เคยมา
เออนะครับไปแล้วนะครับวังเวียง พอเวลาเข้าเขตเมืองวังเวียงก็จะมีสภาพแบบนี้ครับนะ
โค้งงัว
เจ้าหน้าที่มาต้อนรับเลยครับตั้งด่านตรวจสอบ <laughs> ว่ารถคุณขับตรงทางหรือเปล่า ไม่ตรงครับต้องเลี้ยวออกให้วัวครับแล้วก็ดูนู่นโอ้โหภูเขาหินอันเรื่องชื่อครับ เดี๋ยวไปหา ของกินก่อนนะครับไปหาอะไรที่มันแบบกินแล้วอุ่นๆครับเพราะว่าเข้าเขตเมืองวังเวียงเราจะหนาว หนาวไหมเอี้ย
หนาวหนาว
แล้วไม่ไม่ปิดกระจกอะหนาว ลืมใจอะ
เออนะปิดอยู่ใส่
ไข่นี่มือมือมุนมุนอะ
อ๋อ
<laughs> มือมุนมุนอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัตินะ เออต้องขึ้นบ่อยๆเอี้ยจะได้จำได้ไง
ได้
เออนี่นี่เอาเดี๋ยวไปหาของกินก่อนนะครับ เอี้ยงทำไมมันเร็วอย่างเงี้ยชั่วโมงกว่าๆนานๆทีได้นั่งกับสาวลาว
แม่น โดยบุดเดียวบุดเดียวชั่วโมงป่ายบ่ฮอดสองชั่วโมงก็ฮอด
ไม่ทันอึดใจนะเออเดี๋ยวเราจะกินอะไรตกลง
อ่าที่กินเฝอแต่ว่าเมนูทานเพิ่นก็มีหลายอยู่นี่มีประเภทอ่าประเภทข้าวผัด
กินเฝอ อ๋อ
นี่ข้าวจี้ก็มี
อืม
อืมส้มตำตำหุ่งก็มี
กับข้าวครับให้กับ <laughs> เอากับข้าว
นี่
อะไรเนี่ย
เฝอเฝอ
เฝอนะเฝอเนื้อหรือว่าเฝออะไร
โดย เฝอ เฝอเนื้ออันนี้นะ
เฝอเนื้อ
โดยอุ้ยตาย
โอ้ น้ำกระชอก แสดงว่าอร่อยเอาเนื้อครับเดี๋ยวคืนนี้จะให้เอี้ยงพาไปเบิ่งราตรีในเมืองวังเวียงปกติเอ่อชอบเที่ยวไหม
กากามากอยู่
มักอยู่เออพาพาพาเด็กน้อยไปเที่ยวเลยนะเด็กน้อยบ่บ่ค่อยมักแต่ว่าเด็กน้อยจะทำทำทำเพื่อคอนโดเป็นเพื่อนเอี้ยงไป
โดย ได้ ได้ได้
เพราะกลัวเอี้ยงจะโดนทำร้าย หรือไม่ก็เอี้ยงจะทำร้ายเขา มีสองอย่าง
โดย
เออเออกินกินก่อน กินกินให้ให้ให้เป็นตายาสักหนึ่งคำก่อน อ้ำ
แซ่บ
น่ากลัวน่ากลัว พูดเล่นพูดเล่นกินกินเดี๋ยวเอี้ยงเขินเดี๋ยวกินกินกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมรอเฝอมาเดี๋ยวผมก็จะกินแล้วนะครับอร่อยมากรับประกันร้านนี้ ตอนนี้ได้ที่พักแล้วครับ ผมให้น้องเอี้ยงเป็นคนตัดสินใจว่าจะพักที่ไหนครับ ตรงนี้เป็นที่เปลี่ยวดีไม่ค่อยมีคนเข้ามาถึง และที่สำคัญที่พักถูกมาก คืนเท่าไหร่เอี้ยงเมื่อกี้ไปถาม
อ่าอยู่นี่คือละแสนกีบ
แสนกี่เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย
แม่น ประมาณสองร้อยปลายบาท
สองร้อยนิดๆสองห้องก็สองแสน
โดย เพราะว่า สองแสน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราได้โทรไปถามมันบ่อนพักบ่อนหนึงแล้วแต่ว่า
ที่ไหนอ่ะ ลืมแล้ว
อยู่แคมป์สอง
เท่าไหร่อ่ะนะนะ
อยู่หันคืนละแสนห้า
อืมก็ไม่แพงนะ
แม่น
สามร้อยกว่าบาท ตอนนี้คือถ้าเงินไทยก็น่าจะมาเที่ยวลาวได้ง่ายเลย แล้วก็ถูกด้วย
แม่น
แต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าเอ่อการเข้าถึงห้องพักแล้วก็วิวที่จะเอานี่ดีไหม ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ก็วิวสวยเนี่ย มีภูเขาล้อมรอบแล้วก็ไปเที่ยวหาด ริมน้ำซองก็ได้ เพราะตรงนี้ไม่เคยเข้ามาผมก็เลยอยากได้นอนที่พักใหม่ๆแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจองห้องนี้นะครับ สองห้องนี้เดี๋ยวก็จะ คนละห้องกับเอี้ยงนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวเราเขาอนามัยห้องก่อน จากนั้นแล้วเราก็จะค่อยเอาของมาเนาะ เดี๋ยวเอี้ยงจะได้ใส่ชุดแบบเต็มที่ในการเล่นน้ำนะ อยากใส่ชุดอะไรพี่อนุญาตเต็มที่ คนดูก็อนุญาตอยู่ <laughs> ผ้าถุงก็ได้จ้ะ เอาผ้าถุงมากี่ตัว
เอามาตัวเดียว
ผ้าถุงมาตัวเดียวตีโป่ง
โดย
แต่ว่าน้ำจะแดงไม่แดงหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวเราจะมากันนะ เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์จองห้องพักไว้ เดี๋ยวคืนนี้เรา มาพักนี่ นะ มาแค่มานอนมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อ เพราะเราก็คงไม่ได้อยู่อะไรมากนะ ก็คือมาเที่ยวแหละ
โดย
ไม่ได้มานอนพักนะครับ เดี๋ยว ไปกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาทำห้องก่อนเดี๋ยวค่อยมาพักนะครับ มาดูนางเอกของเราครับ เตรียมตัวที่จะไปเล่นน้ำแล้วนะ
โดย
จะไปเล่นน้ำไหน
อ่าเราจะไปอะนะพายเรือคายักเนาะอยู่น้ำสอง
เหรอ
โดย
นี่ชุดเล่นน้ำ
แม่น
ไหนบอกว่าจะใส่ผ้าถุงไง
บ่ได้เดี๋ยวลอยน้ำบ่ได้เด้
<laughs> มันเป็นลูกโป่ง มันจะได้มีชูชีพป้องกันในตัวเอง เรือพยัคฆ์นี่คือคนละลำนะ หรือว่าไปกับพี่แล้วมีไกด์คนหนึ่ง
ไปกับไอ้เน่แล้วก็มีไกด์คนหนึงไปนำเรา
เอ ออ่า ได้มีไกด์คนหนึ่ง
โดย
จะไปกับไกด์หรือจะไปกับพี่
ไปกับไอ้เน่
ถ้าไปกับไกด์ให้ไกด์จ่ายตังค์ ถ้าไปกับพี่พี่จ่ายตังค์เลือกเอา <laughs> ไปกับพี่นะ
โดย
อ่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำครับ ไปพายเรือคายัก พายเก่งไหม
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะครับ
โดย
เออ ได้ อ่ะ เดี๋ยวเดินทางขึ้นรถเลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ข่าวว่าขาลายเหรอ
แม่นแล้ว
ไปทำอะไรมานะ
เพราะว่าไปตากมา
ไปตากหอยดูด
แม่นแล้ว
หอยลาวโหดนะดูดขาสาว
เพราะว่าบ่ฮู้ได้ว่ามันมี
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร หอยดูดไม่ได้ อย่าให้อย่างอื่นดูด ปีถ้าปิงปิงควายดูดแล้วมันจะเป็นจ้ำๆเลยอ่ะ
แม่น
เออ อันนี้อันนี้ยังดีอยู่ ถ้าไม่บอกหรือว่าเป็นอะไรนะเนี่ย
เป็น ปีดักลิง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกับสาวกัน วันนี้มีสาวลาวพาไปเที่ยวรู้สึกว่าเอออยากจะเที่ยวแบบนี้มานานแล้ว ไม่มีโมเมนต์อย่างนี้มานานแล้วไงแต่ก่อนอยู่วงเวียงปีหนึ่งก็จะมีแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่ไม่บอกใครไง แต่วันนี้ต้องบอกแล้ว เออ นะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ จะต้องจ่ายตังค์พี่เขาหรือว่าไงหรือปล่อยไปเก็บขึ้นตรงทางรถนะครับ
ไปเลยเอาลงเรือแล้วค่ะวันนี้ไปเลย
เวลาเวลาใกล้ขึ้นตลิ่งแล้วก็โดดขึ้นเลยขึ้นก่อนเลยนะ
แม่น
เราต้องใส่ชูชีพนะ
โอ้มันละ
เออ
บนไหนนางบนไหนนี่บอก
นั่นแหละ เฮ้ยใจเย็นดิเอ้า
อันนั้นเริ่มกันที่ความละเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวดูเอี้ยงตกน้ำก่อนที่จะลงเรือนะ เอานะอ้าวโอเค
มา โอเคได้อยู่
เอานะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปกันก่อนสองคนนะเอี้ยงนะ
ขวาซ้ายซ้ายขวา
เออนะสตาร์ทเลยนะเดี๋ยวเราสตาร์ทเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปกันสองคนไปขึ้นตรงบนหน่อยแล้วผมจะรู้ได้ไงคือตามทันเนาะ
ก็ตามไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นเรือไปก่อนนะครับ อ่ะเอี้ยงพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
Are you ready?
โอเค
โอเค let's go จะเลี้ยวซ้ายก็ต้องไทยกว่า
ได้
ไทยนี่ไทยนี่ดิ เออ เอ๊จะเจอกันนะครับ ให้ไก่สาดน้ำใส่ทำไมเนี่ย
โอ้มีเครื่องเปลี่ยนเด้อ
เอ้าก็ไหนว่าซื้อมาแล้วไง
เดี๋ยวกันเลย
ไก่น่ารักมากเลยรู้งาน
แล้วเก่งเนาะ
เออ ไม่ต้องจ่ายค่าตัวไง เอ้า ไป ซ้ายซ้ายน้ำแรงน้ำแรงน้ำแรง รถไม่รถละคนจะล่นเรือ
เอาไปโคตรที่วะ หัวซ้าย
อะไรเนี่ยหัว หัวดีมากเลย
แปลว่าแปลว่าอย่าง
มาหัว ร้านอาหารริมน้ำครับงามหลายครับนี่
ทำลูก
วิววิวดีด้วยนะครับ
เอาขโมยขโมย
โอ้ย เฮ้ยเน่ คนหลายนะ
นี่แหละที่ผาเนี่ยมานี่แหละ
คืนนี้นะเจอกัน
ทำหลบ
ทำลมทำลม น่าสนใจ
ออกแห้งน้อย
ระวังให้ดีนะหน้าทิ่มนะระวังให้ดีนะลบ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 เร็ว
รับรับโอ้ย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 
ลบเร็ว โอ้เก่งจังเลยสาวเวียงจันทร์ ทำไมเจ้าถึงเก่งขนาดนี้เนี่ย
โอ้
สัมภาษณ์หน่อยมันไหมเจ้า
รอดล้มรอดตาย
สนุกมากครับก็
มวนมวน
เดี๋ยวขึ้นกันนะครับแล้วก็จะเดินไปที่พักเลยตรงนี้เป็นหาดที่ผมเอ่อมาดูก่อนที่จะไปจองที่พักก็เดี๋ยวจะไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมอื่นกันเนาะ โอ้ยม้วนหลายเลยเจ้า
สุดยอด
สุดยอดนะ ถอดเกิบเดินเลยเนาะ
สภาพหลังจากขึ้นจากน้ำ
เออเหมือนมากเลย มันแมวตกน้ำ เดี๋ยวยังไม่สุดแต่งตรงนี้มาแล้วมันยังไม่ได้เปียกน้ำมันต้องไปเปียกน้ำก่อน
แมนยังบ่เปียกคักเขายังสิไปใส่ต่อ
บูลากูน
ไปเลย
ไปเลยไปบูลากูนไปเลยก็เกี่ยข้ามประเทศไปแบ่งไทยนู่น ได้อยู่เนาะ
ได้ได้
เออไปล้างตัวด้วยแล้วก็เดี๋ยวไป พักผ่อนสัก สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปนู่นต่อ
ก่อนจัก นาทีนึงเนาะ
นาทีหนึ่งถอดเสื้อยังไม่ได้เลย โอเคนะ ไปครับเราดูในเส้นทางที่เออเรามาที่ริมน้ำเมื่อกี้ที่พักผมขับรถมา survey แล้วดู โอ้ผู้สาวฉลาดมากเลยเนี่ยเออได้ไม่เปื้อนเนี่ยเออดีมาก ลบรอยไอ้นี่ลบรอยนี่ดีมากเลย
แมน
หอยกัด <laughs> เอาขี้
เอาเลยลุยเลย
เอาขี้โคลนทาเออเออ ผู้สาวลาวนี่
เอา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 
<laughs> พี่ว่าต้องต้องแช่ขี้โคลนก่อนไปโดนน้ำต้องทันจะดีนะ
ต้องได้ปลดเกลือมันวันนี้ปลดเกลือไปอีก
เนี่ยถึงแล้วบูรากูน
พอแล้วบอก
เนี่ยบูรากูน
อ๋อพ่อแม่นะนี่ มาไถนา
จะไปเล่นน้ำในบูรากูนหน่อยโอ้โหม้วนหลายอุ้ยได้ปลาหลายอ่ะเขากำลังไถนากันอยู่เนี่ยเห็นไหมแล้วเขาก็เอาปลาตรงที่เขาไถเนี่ย
อ๋อ
ไปดูไปเบิ้งบ่
ไปเบิ้งบ่
เบิ้ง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 ไปเบิ้งไปเบิ้งเอาปลามา
โอ้
หลายไหมปลาน้อยอ่ะ
เห็นบ่ น้อยปลาลานหน้า
เอาไปให้อะไรแซ่บแม่
เห็นมกบ่
เห็นมกหน่อย
น้ำคือเยอะแท้ อย่างวะเครื่องก็บ่มี
สาวย่างไถนา
ไถนาก็เหมาะ
เนี่ยเหมาะมากเลยตีนเปล่าเนี่ย
ไปลุยเลย
พี่กับพี่ พี่ไม่เหมาะไง
โดนเลยได้บ่
ได้
อยากไปเก็บป่าเนาะคือที่มีป่า
เอาจริงอะ มีปลาบ้า
ได้ป่าบ่ บ่มีสัญญาณตอบรับ
มีปลาปะครับ
บ่ได้ยินเสียงดัง เป็นช่วงแล้วนี่
เป็นแล้วเจ้าจะถ่ายเนี่ย พอเขาเปลี่ยนมือกันนู่นน่ะ ลองปวดเงียบปวด
ระวังเด้อ
ปลาปะ ไม่มีปลามีแต่เปล่า ถ่ายอ่ะ เออระวังด้วย
ระวังนะ
เรื่องนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย พี่ว่าไปดีกว่าไปโดดน้ำกันดีกว่า
เยี่ยม ไป
อุลกูนี่คนแน่นขนาดเลยเออมันเป็นวันหยุดด้วยเนาะ
เอาอันนี้เป็นนอง
เดี๋ยวเสียครับพี่เท่าไหร่เนี่ย
เวลาน้ำท่วมมาเวลาฝนตกมาน้ำบ่ท่วมบ่เนาะ
อืมมีของขายเยอะด้วยโอ้เนาะ มันจอดรถอยู่ทางซ้ายมือจอดตรงไหนเนาะ เลี้ยวซ้ายเลย รถ เอาตรงแฉะๆนะนะถ้าไม่แฉะไม่จอด
จัดไป ฮึบ
โอเค ไปถึงแล้วบูรากูล มาแล้วบูรากูล
พอแล้ว
อันนี้คือ ว่ายน้ำเป็น
เป็นแบบว่าบ่ต้องใส่อันเสื้อชูชีพก็ได้
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นนางเงือก
นางเงือก พี่นึกว่าเป็นนางงามทุกวันนี้เป็นอะไร
เป็นคนสวย
นึกว่าเป็นปลาพยูน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่แล้วสวยแล้วดูดีมากถ้าจะดูดีกว่านี้ต้องดูตอนเอี้ยงโดดน้ำข้างบนนู้นอ่ะ
โอ้ ไหวบ่
ไหวดิ เนี่ยพี่ชอบมากเลยพี่อยู่บนยอดนู้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แม่โดดอยู่หันละเอี้ยงสิโดดอยู่นี่
ดูเขาตีลังกาก่อนดูดูดู ไว้คนข้างล่างออกหมดก่อนให้เพื่อความปลอดภัย
บ่ได้ได้เนาะเวลาโดดลงมาแล้วคือคนบ่ได้เนาะ
เออใช่แล้วมันอันตรายไง ตรงนี้น่าจะลึกอยู่เพราะถ้าโดนถึงพื้นก็อันตรายอยู่ โอ้โห เป็นพี่ตีลังกาน่ะ
ได้บ่
ได้แต่ว่าไม่ตี อายข่าวคนเยอะมากเลยวันนี้คนทำไมมาเยอะจังไหนบอกให้พี่ฟังหน่อย
มื้อนี้น่าจะเป็นอานา
เป็น
วันวันหยุดเนาะมื้อนี้วันวันวันอาทิตย์
วันหยุดของคนที่นี่ไงก็เลยหลายเนาะ
แม่นละ
ได้เพราะฉะนั้นแล้วเอาตรงนี้ก็เอี้ยง
ลงมาเลยเนาะ
เออเอี้ยงเอี้ยงลงก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวยังสนุกก่อนละทดสอบกันว่ามันเลิกหรือมันตื้น
โอ้ยเดี๋ยวพี่ทดสอบไปดีกว่าเพื่อความมั่นใจ
นี่ยัง
ต้องโชว์การดำน้ำจะไปโผล่ตรงนู้นได้เลยใต้สะพาน โอ้ยลื่นเลย
ระวังเด้อ
ก็ค่อยๆลงนะครับมันลึกเปล่าน่าจะลึกอยู่แหละ หินเยอะระวังหินไหลเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว
ลึกอยู่ โอ้ยได้เนี่ย โอ้โห จะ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 
เลิกเลิก เลิกมาก
มาก เล่นได้กันไหนโยนเลย อ้าวเดี๋ยวนางเงือกจะมาครับ นางเงือกจะเล่นชิงช้าเชือกเดี๋ยวจะให้นางเงือกลงไปโดดข้างบนมาสักทีหนึ่งเนาะ
ได้ได้
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวปีนก่อน
เราเฮ้ยนางเงือกเราจะจะโดดน้ำโชว์ครับ เอาเอารอบเดียวพอจะตีลังกาขาดโค้งหน่อยนะพี่อาย
ตีลังกาได้ปะ
ฮะตีลังกาได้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 
ตีลังกาข้างนอก
อย่าให้โดนลงไปตามนะ เอา
เอา
หนึ่ง
สอง
สาม โอเค นางเงือกนางเงือก
นางเงือกจะจมน้ำแล้ว
ขึ้นเลย เดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับนางเงือกจะหมดแรง จะพานางเงือกไปกินอะไรข้างทางก่อน โอเค สบายดี
สวัสดี
เออสาวมงเนาะ
เป็นสอง
สาวมงมาขายอะไรบ้างเนี่ย
ใช่
ขายผักนะ ขายผักบ้านอยู่ไหนอะ
บ้าน
อยู่ตรงนี้เนาะอ๋อบ้านหลังใหญ่นี่เลยนะ
เนี่ย
นี่เลยนะ
งามกว่าบ้านเขาอีก
เออเจ๊ครับเจ๊มาขายผักแล้วเนี่ย หรือว่าขายเพชรไข่พลอย
งาม
อาเบียร์แล้วบ้านนี้คือหนอคาเนาะ
แมน
ไปเก็บที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยเก็บในป่าเลยเหรอไม่ได้ปลูกเองเหรอ
ตัวเอง
อ๋อแต่ปลูกบนดอยเนาะ
เอง อืม
อันนี้เขาเริ่มไหนเนี่ยน้องเอี้ยง
น่าจะเป็นโน่ค่ะบอ
ดอกมันเหรอ
เป็นดอก
เอาไปทำอะไรกินอร่อยนะเอี้ยง
ตัวนี้บุเนใจนี่เขาจะเอาไปเฮ็ดอย่างกินมีแต่เขาจะเอาอันน่ะโน่ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนก็ได้พี่มันกลัวจะทำมันไม่มีเวลาไงเดี๋ยวพี่พาไปดูอีกที่ก็ได้เดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนนะเดี๋ยวอะไรกินได้พี่จะมาแวะซื้อนะ
ตัวนี้น่าจะอ่อนก่อนที่บอก
ชิมให้พี่ดูหน่อยพี่ไม่เคยกิน
อู้บ่ได้ขม
เหรอ
แมน
คมเป็นยา
เอาเอาเอาไอ้เนี่ยลองเบิ่ง
เอาน้ำตาลมาจิ้มก่อนพี่กลัวกินไม่ได้เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะจ๊ะน้องสาวนะ
เอาน้อยๆก็มี
ข่าก็มี ปีก็มีนี่หน่ออะไรเนี่ยไอ้นี่หน่อไม้เหรอ
กล้วยบ่ นอ
หน่ออะไร
นอเฮียบ่
แม่นบอ ด่าพี่เหรอ
เป็นนอ น่าจะเป็นนอเฮีย
หน่อเฮีย
เดี๋ยวเราพูดยา
เดนอเฮีย้
หน่อเฮียโอ ไปเก็บในป่ามาหรือว่าไงเนี่ย
นอเฮียเป็นเป็นคำศัพท์ของลาวเด้อบ่แม่นอันน่ะบ่แม่นศัพท์ของไทย
มันคือหน่อ เออแล้วมันคืออะไรอะหน่ออะไรหน่อไร่เหรอ
ก็นอเฮีย
จิบอลลุง
มองทางกล้องก็ได้มองทางพี่ทำไมอะ
ก็ก็นอเฮียยังคิดว่าว่านอไล่อีกอยู่
มองเฮียทางนี้จังเลย ดูก่อนดูกล้วยก็มีขายอ่าดูดูมาดูนี่เงาะน่าสนใจนะเนี่ย พี่อยากกินเงาะจัง
กระเจรถไฟเฮีย
อุ้ยกระแจรถใครล่น ค่าถ่ายสองร้อย
ที่ลุงน้อยๆลืมไม่มี
โอ้
โอ้เดี๋ยวจะเรียกค่าไทยนะไม่กล้าเรียกละคืนครับ
ใจเด้อ
<laughs> ผักกูดเท่าไหร่เนี่ย
อัน
เอาผักกูดอยากกินผักกูดอ่ะปลูกเองแล้วเก็บในป่าเนี่ย
เฮ็ดครัวบ่กูไปครัว
เอ็ดยุป้า
เก็บเอา
เห็นอยู่ป่าเท่าไหร่นะ มันนี่มันจะ
เอ่อ วันนี้สิบห้าพัน
หมดนี้สิบห้าพันเป็นเงินกี่บาท
กินสิบห้าพันประมาณนะ
หมดแล้ว
บาท
ฮะ
หมดแล้ว
ห้าหกสิบบาทเลยประมาณ
หรอโอ้แต่
มันจะกินหมดเลย
เรากินไม่หมดไง
เอาไปซ้อมอ่อนๆแล้วก็ได้น้อยแล้ว
มัดมัดนึงเท่าไหร่
สองพัน สามารถสิบพัน
สามารถสิบพันเมื่อนี้เท่าไหร่ก็
โอ้ สิบห้าพัน
สิบห้า
โอ้โหถือว่าถูกมาก
เก้าพันเอาละสิบห้า
เดี๋ยวไปเปิดร้านอาหารที่วังเวียงเพื่อจะมีคนไทยหลงเข้ามา
โอ้
ถ้าเอาไปต้มไข่มันหนึ่งห้าพันเออ
กินฝีมือของ
อืม
แม่นบอก
เอาไปเฮ็ดครัวนี่แซ่บไหมนี่เอาไปเฮ็ด
เอา แซ่บใช่ไหม
ครัว
เอาเอาดูว่า
ตกลงจะเอาอะไรจ๊ะ
เอออะไรก็ได้ที่กินแล้วแซ่บอ่ะ
แซ่บ
แซ่บกว่าเอี้ยงคืออะไร
บ่มีแล้ว
ช่วย พูดเล่นเอองั้นเอาเอาเนี่ยกินไม่แซ่บก็ยอมกินไม่แซ่บก็ได้เออ
เอานี่ว่ะ
เดี๋ยวคนดูเขาคิดไม่เท่าใดสามมัดก็พอสามมัดเท่าไหร่นะ
เอาสามมัดเนาะ สามมัดสิบพัน
เป็นเงินกี่บาทวะเนี่ย
ประมาณสิบพันนี้ประมาณ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทหอดบ่
ยี่สิบหน่อย ได้อยู่อ่ะเรื่อย จะได้เด้อ
ตำมักแตงบ่อยากบ่ตำมักแตงเผ็ดเผ็ด
เพิ่งจะกินไปเมื่อวานอยากมาช้าเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นพี่อยากกินตำอย่างอื่น
อ๋อ
กล้วยที่กล้วยไข่เอาวีเท่าไหร่เนี่ย
แปดพัน
แปดพันก็ประมาณ ไม่แพง ไม่ถึงสิบกว่าบาทเนาะ
อืมประมาณสิบ
แต่ว่ากินไม่หมด
สิบปลายบาท
ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากเงาะแล้วก็จะมีสับปะรดนะครับก็จะมีของนิดหน่อย นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ยเยี่ยม
อันน่าจะเป็นประเภทเครื่องซุป
ยอด ซุปเนาะ
แมน
แล้วนี่ก็ไปทำซุปได้ไหมเนี่ย
ได้
มันจะเน่าปะอันนี้อันนี้อะไรนะ
อันนี้ไม่ยัง
ขิงดำ
ขิงดำอุ้ยไม่เคยเห็นเนาะ
โอ้ขิงดำ
อืม
ปลูกหรือว่าเก็บ
บ่มันดำอันนี้มันเป็นม่วง
ปุ๊
โอ้เหรอ
ปลูกเอา
ไปให้ยา
ไม่เคยเห็น อ๋อเห็ดยาเนาะกินทำกับข้าวได้ปะ
บ่ได้ติยาดีอหย่างเอ่ย
ดีท้องดีกระเพาะ
ดีกระเพาะ
โอ้ นะ
อืม
เดี๋ยว ให้เอี้ยงตัดสินใจเลือกเอ่อสินค้าก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินแต่ว่าน่าจะไปไปแต่งกินแหละหรือไม่ถ้าเกิดไม่แต่งกินเดี๋ยวก็ไปดูร้านค้าอีกทีเนอะเดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆ
แมน โอเค
เหมาะที่จะเป็นนางเอกช่องก่อนเพราะหน้าตาถ้าจะไม่ได้นะเพราะเครื่องสำอางลอก
จ้า
<laughs> โอเคนะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาดำนำเด้เครื่องสำอางรุดหมดเลย
ดูดูขาเอี้ยงกับขาพี่เคยขาเหมือนกัน ขาลายเปล่าพี่ไม่ขาลายโอ้ ได้อยู่ค่ะคนไทยข่าวก็เอาไว้เอาเลย โอเคครับนะคุยเล่นนะว่าวหยอกนี่คือน้องสาวคนสวยครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแต่ว่ามื้อแรงจัดจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มเนาะ
อ่าตามนั้นครับไป
สีนานาดีเยนาโก ดมสายัมไตกลำเอ้ยนาเสียนานานีนำ